คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมใช่ไหม Richman Shop เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยใช้แค่ ยู ไอ ดี สุดสะดวกไม่ว่าเติมในเว็บหรือแอดไลน์และยังรับ coin ลดได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งผ่อนชำระได้ สิบ เดือน และมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน คุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop
くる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 りんくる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 りんよしくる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 りんくるくるりんくるくるくるりん。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม SpaceUnicorn อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยากมาแนะนำตัวที่มี damage ดีๆ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ damage ดุเดือดเลย แล้วก็เล่นสนุกด้วย เพราะเขาแค่ปั่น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  การเล่นมีแค่นี้จริงๆ เอาไปปั่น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 แล้วมอนก็ตายไปเฉยๆครับ และนอกจากจะมี damage ที่ดีแล้วเขาก็ยัง buff ทีมด้วยนะครับ เพิ่มความเสียหายให้ทั้งทีมอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แปะ Anomaly ดีอีก งงมากตัว rank A อะไรทำได้ดีขนาดนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยที่ Piper เนี่ยเป็น agent rank A อยู่ faction Son of Calydon เป็นธาตุกายภาพ แล้วก็สาย Anomaly ครับ passive หลักของ Piper ครับ ระหว่างที่ Piper เขาใช้ skill พิเศษ อี เอ็กซ์ หรือ Ultimate ระหว่างที่ Piper เขาหมุนอยู่อ่ะ แล้วโดนศัตรู เราจะได้รับ stack ที่ชื่อว่า Power นะครับ หนึ่งขั้นโดยจะซ้อนทับได้มากสูงสุดที่ ยี่สิบ ขั้นระยะเวลาต่อเนื่อง สิบสอง วิครับ แล้วก็ระหว่างที่เราหมุนโดนศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ย ระยะเวลาต่อเนื่องก็จะ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ทุก stack นะครับ ใช้เวลาต่อเนื่องรวมกันหมดครับ แล้วตัว stack Power เนี่ย เขาจะทำให้เราแปะ Anomaly ใส่มอนได้ไวขึ้น โดยที่ผมอัพไว้ที่เลเวลสี่ ก็จะทำให้ หนึ่ง Power เนี่ย แปะได้ไวขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยี่สิบ power ก็จะแปะได้ไวขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสามารถเพิ่มเติมครับ เมื่อในทีมมีตัวละครธาตุกายภาพหรือ Faction Son of Calydon นะครับ พอ Piper มี Stack Power ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วอ่ะ ทั้งทีมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ว Stack Power อยู่ สิบสอง วิก็เท่ากับว่าเราจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วิครับ พอจะครบสิบสอง วิเราก็สลับมาเป็น Piper มาเก็บ stack ใหม่สบายๆครับ ผมขอข้ามมาที่ skill ของ Piper เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวทำ damage หลักของเราเลย ส่วนการโจมตีปกติเราจะใช้แค่ตีสามครั้งครับ เพื่อให้เขาสตาร์ทหมุนเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ โดยที่ skill ของ Piper ถ้าเรากดค้างเขาจะปั่นสร้างความเสียหายกายภาพรอบตัว แล้วก็ระหว่างที่เขาปั่นอยู่เขาจะได้รับความเสียหายลดลง สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเรามีพลังงานเขาก็จะใช้พลังงานปั่นต่อเนื่องต่อไปนะครับ วิละยี่สิบ แล้วก็ปั่นต่อเนื่องได้สูงสุด สาม วิ และเมื่อพลังงานเราเหลือต่ำกว่า ยี่สิบ แต้ม หรือว่าถึงขีดจำกัดในระยะเวลาต่อเนื่องสูงสุดแล้วตัว Piper เขาก็จะเหวี่ยงค้อนแล้วก็ทุ่มค้อนลงมาสร้างความเสียหายกายภาพปริมาณมากครับ ผมก็จะมี trick ในการกดใช้ skill ของ Piper มาให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือเรากดโจมตีไปก่อน สาม ครั้ง พอจังหวะที่เขาเหวี่ยงขวานกลับมาข้างหลังแล้วให้เรากด skill ค้างเลยครับ จังหวะเนี้ย Piper เขาจะหมุนด้วยความเร็วสูงสุดของตัวเขา แต่ว่าถ้าหากเราไม่โจมตีก่อน เรากด skill เลยเขาก็จะค่อยๆหมุนช้าก่อนครับ แล้วพอไปถึงจังหวะหนึ่งเขาถึงจะหมุนเร็ว ก็ตัวนี้จะใช้ยังไงขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของ ulti ตัว Piper เขาก็จะหมุนตัวใช้ Spinning Slash เสร็จแล้วเขาก็จะทุบขวานลงมาใส่ศัตรูสร้างความเสียหายกายภาพ ซึ่งตัวคูณ damage ของ ulti เลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ส่วน skill ต่อเนื่องตัวคูณก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับเป็นการปลด M ซึ่งจะเห็นว่าการปลด M แต่ละ M ของตัว Piper เนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ โดยที่ เอ็ม หนึ่ง จะเพิ่ม damage มาจาก เอ็ม ศูนย์ ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็ม สอง จะเพิ่ม damage ขึ้นมาจาก เอ็ม หนึ่ง ที่ สามสิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่ารวมกันแล้วมัน ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยจาก เอ็ม ศูนย์ นะครับ ส่วน เอ็ม สาม จะเพิ่ม damage ขึ้นมาที่ สี่จุดเก้าสอง เอ็ม สี่ เพิ่ม damage ขึ้นมาที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็ม ห้า เพิ่ม damage มาที่ สี่จุดเก้าแปด แล้วก็ เอ็ม หก ครับ เพิ่ม damage ขึ้นมาที่ ห้าสิบสามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เอ็ม หนึ่ง ครับ เมื่อ Piper ใช้ skill พิเศษ skill พิเศษ อี เอ็กซ์ หรือ ulti เมื่อ Piper หมุนโดนศัตรูครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ Stack Power เพิ่มขึ้น หนึ่ง ขั้น โดยที่จำนวนการซ้อนสูงสุดจะเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เราจะได้ความสามารถในการแปะธาตุไวขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยครับ เอ็ม สอง ครับ ระหว่างที่เราใช้ skill พิเศษ หรือ skill พิเศษ อี เอ็กซ์ หรือ ulti ไปแล้วครับ หลังจากที่เราหมุนเสร็จอะเราจะทุบขวานใส่ศัตรู แล้วก็หลังจากที่เราทุบขวานใส่ศัตรูแล้วเราจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และนะครับ power ทุกๆหนึ่งขั้นที่มีจะทำให้ buff นี้เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรามี เอ็ม หนึ่ง แล้ว เราสามารถเก็บ stack ได้ที่ สามสิบ stack รวมแล้วนะครับ มาบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่เราจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมได้ ส่วน เอ็ม สาม กับ เอ็ม ห้า ก็เหมือนเดิมครับ บวก Level Skill ทุก skill เพิ่มขึ้น M ละสอง Level ครับ เอ็ม สี่ ครับ เมื่อตัวละครในทีมนะครับทำให้ศัตรูติด Effect Attribute Anomaly Piper จะได้การฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบ แต้ม โดยจะเกิดขึ้นในทุกๆ สามสิบ วิครับ เอ็ม หก ครับ สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ของเราจะมีระยะเวลาต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สอง วินาที แล้วก็ Power ที่เป็น buff ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ พลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะมีระยะเวลาต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก สี่ วินาที จากเดิม สิบสอง เป็น สิบหก วิครับ ประจำตัวครับ ดีที่สุดก็ต้องเป็น Roaring Light นะครับ ตัวนี้จะให้ Attack ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Option นะครับ เหมือนจะงงแต่ไม่งงครับ ถ้าหากว่า Piper หมุนโดนศัตรูครับ จะสุ่มให้เกิด เอฟเฟกต์ หนึ่งในสาม แต่ว่า เอฟเฟกต์ หนึ่งในสาม เนี่ย มันสามารถเกิดพร้อมกันได้นะครับ ซึ่ง ศูนย์จุดสาม วิจะเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้ง แล้วถ้าหากว่าเป็นเกิด option เดิมซ้ำเนี่ย มันจะ refresh เวลาต่อเนื่องให้นะครับ โดยที่ระยะเวลาต่อเนื่องจะมี ห้า วินาที แล้วก็ option ที่เกิดขึ้นได้ก็จะมี Attack เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น หกสิบสี่ แต้ม แล้วก็การสะสม Attribute Anomaly ของผู้ใช้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันต่อมาครับ Fusion Compiler ตัวนี้เขาจะให้เจาะเกราะเราที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ option ของเขาเขาจะให้ Attack เราที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใช้สกิลพิเศษหรือสกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ผู้ใช้จะมีความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า แต้ม ซ้อนได้ สาม ขั้น ระยะเวลาต่อเนื่อง แปด วิ แต่เราก็ปั่นโดนเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็จะทำให้เราเลี้ยง stack นะครับ เจ็ดสิบห้า แต้มเนี่ย เลี้ยงไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันต่อมาครับ Electro Lip Gloss ตัวเนี้ยจะเป็นอาวุธ บี พี นะครับ ซึ่งเราต้องเติม บี พี ครับ แล้วก็ เลเวล บี พี เรา เลเวล สามสิบ เราถึงจะเข้าไปเลือกอาวุธได้ หนึ่ง อันนะครับ ตัวนี้เขาจะให้ความชำนาญเราที่ เจ็ดสิบห้า แต้ม แล้วก็ option เขาเมื่อมีศัตรูอยู่ในสถานะ Attribute Anomaly ผู้ใช้จะมี Attack เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันต่อมาครับ ถ้าใครไม่มีข้างต้นที่พูดมาก่อนหน้านี้ สาม อัน ก็ไป craft อันนี้มาใช้เลยครับ เป็นอาวุธที่เราสามารถไป craft ได้ที่ร้าน Gadget ครับ Rainforest Gourmet ตัวนี้จะให้ความชำนาญ Anomaly เราที่ เจ็ดสิบห้า แต้ม แล้วก็ทุกการใช้พลังงาน สิบ แต้ม จะได้รับ buff หนึ่ง ขั้นนะครับ โดยที่ buff แต่ละขั้นจะทำให้ผู้ใช้มี Attack เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ สิบ ขั้นครับ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบ วิ มาที่ส่วนของ disc นะครับ ผมขอเริ่มจาก disc ของสาย sup สาย Anomaly อย่างนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือจะใส่ สี่ Freedom Blue ครับ สอง ชิ้นให้ความชำนาญ Anomaly ที่ สามสิบ แต้ม แล้วก็ สี่ ชิ้นเมื่อใช้สกิลพิเศษ อี เอ็กซ์ ถูกศัตรูจะทำให้ความต้านทานการสะสม Attribute Anomaly ของศัตรูนะครับ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้เราแปะธาตุเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง แปด วิครับ ส่วนเซตสองก็เป็นเซตกายภาพครับ เพิ่ม damage กายภาพอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่าใครคิดว่าปั่นแล้วมันพลังงานมันไม่พอจริงๆ ก็ไปใส่สวิงแจ๊สก็ได้ครับ เพิ่มฟื้นฟูพลังงานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเซตของสาย damage ก็จะเป็น สี่ ชิ้นครับ เซตกายภาพเลย เพราะว่าจะได้ Attack กายภาพเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากที่เราทำเอฟเฟกต์ Assault ใส่ศัตรูแล้วนะครับ ผู้ใช้จะสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบสอง วิ ซึ่งตัว Piper เนี่ยเขาทำให้ติด Assault ได้บ่อยมากรัวมากเลยนะครับ ส่วนเซตสองชิ้นนะครับ ถ้าหากว่าใครทำค่า crit rate พอแล้วก็มาใส่เป็นเซตสอง Freedom Blue ได้เลย ก็จะได้ค่าความชำนาญ Anomaly เพิ่มขึ้นอีก สามสิบ แต้มครับ ส่วนของทีม ทีมแรกก็จะเป็นทีม Piper Carry เราก็จะใช้โคเรดะหรือเบนเป็นตัว stun ตัว support แล้วก็จะเป็นลูซี่ ส่วน Piper เราก็จะเอามาปั่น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  ส่วนแบงบูก็จะใช้เป็นล็อกเก็ตบูหรือว่าคายบูนะครับ ทีมกายภาพนะครับ เราก็จะใช้ลูซี่มา support buff attack ให้เพื่อน ใช้ Piper มาปั่นนะครับ ให้ติด Assault เพื่อที่ว่า ดี พี เอส ของเราเนี่ยจะได้ทำ damage ที่รุนแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเนโกมาต้าหรือคอลินนะครับ ส่วนแบงบูก็จะใช้เป็นแบงโวเลอร์นะครับ แล้วก็ลัคกี้บูที่มาจากกิจกรรมนี้เลย ส่วนของทีมที่สามก็จะเป็นทีม Disorder นะครับ แล้วก็จะใช้ลูซี่หรือลีนะนะครับ เป็นตัว support แล้วก็ใช้เกรซเป็น sub ดี พี เอส ส่วน Piper ก็มาปั่นปิด Disorder แล้วก็เป็นตัว ดี พี เอส ครับ แบงบูก็จะใช้เป็น Electro Boo หรือปักบูครับ โดยรวมแล้วข้อดีของ Piper เขาก็แปะธาตุได้ทำ damage ดี แจก buff เพื่อนได้นะครับ เราเอาสามารถเอาเขามาเล่นเป็น ดี พี เอส ได้ ถ้าหากเพื่อนๆลองปั้นเขามาแล้วก็เอาเขาไปลง Hollow Zero เนี่ย จะเห็นว่าเขาแบบเดือดมากปั่นติด Assault ที damage เด้งเป็นแสนผมก็อุ้ยมันมันอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะไม่ชอบมอนที่มันเร็วๆอ่ะ แล้วก็เวลาเจอบอสที่ตีแรงๆเขาก็ไม่ได้เป็นอมตะเลย มันก็ทำให้เขาเจ็บได้เหมือนกัน เราไปปั่นสู้บอสไม่ได้ เราอาจจะต้อง stun บอสก่อน ให้บอสล้มก่อน แล้วเราค่อยเอาเขามาปั่นทำ damage นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการปั้น Piper ในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรืออะไรยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็อยากรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุน SpaceUnicorn ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ